โอเคครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผม New Thang เหมือนเดิมครับทุกคนวันนี้ก็อยู่ในชุด Delivery นะครับทุกคนเราจะไปส่ง Delivery นะครับทุกคน ไปเราไปดูออเดอร์หนึ่งกันนะครับทุกคนไป go โอเคครับออเดอร์ที่หนึ่งนะครับทุกคนไป let's go เดินไป ไปครับออเดอร์ที่หนึ่งครับ ออเดอร์ที่สองเขาบอกว่าไอให้ผู้ชายไปส่งนะทุกคน แหมเน้นเน้นเลยนะ ไป ออเดอร์ที่หนึ่งเป็นร้านเคฟมันคนถึงละ โอเค กล้วยครับ ครับผม สอง สี่ หก แปด สิบ สอง ครับผมสิบหกลูกนะครับ เรียบร้อย ขอบคุณครับ เชิญครับออเดอร์แรกสำเร็จลุล่วง ไปออเดอร์ที่สองกันเถอะทุกคน รอลิฟต์จ้ารอลิฟต์ ครับชั้นหกครับ ขอบคุณครับ อ้อมยอด อเมซอนครับไปไหน โอ้โหเจอเพื่อนนะทุกคน เพื่อนเพื่อน นะครับเราไปส่งอเมซอนกันเถอะ Let's go ของครับ เจ็ดสิบเก้าบาทครับ
ได้เหรียญ
ครับ
สิบเก้าบาท
กับทอนบาทหนึ่ง
คุณเข้างานเหรอ
คือผม
พี่รอเรามาหลายวัน ล้อเล่น จริงๆแล้วพี่มีแฟนแล้วแหละ
ครับผมขอบคุณครับ
คุณลุง ระวังนะ ระวังนะ คุณลุงหนูเป็นผู้หญิงนะ
อ๋อทุกคน ไปครับ แจ๋วไหมล่ะ ต้มยำ นี่ครับไป เราไปดูอีกออเดอร์หนึ่งนะทุกคน let's go ออเดอร์นี้ก็ขำมากเลยนะ ไปทุกคนออเดอร์ที่สามนะครับผม let's go ส่งต่อ ออเดอร์ที่สามจ้า ไปเราเดินทางกันเถอะ ออเดอร์ที่สาม ไปเจอกันหน้าร้านนะทุกคน let's go เอาไว้ตรงไหนครับ
มันร้อยเท่าไหร่นะคะร้อย
สักครู่นะครับ ใช่ครับร้อยสิบเจ็ดบาทแล้วร้อยสิบห้าครับ ส่วนลดสองบาท ร้อยสิบห้าบาท เอาไปเลย อ่ะขอบคุณครับ โอเคเรียบร้อยครับ ได้ทิปมาด้วยครับร้อยสิบห้าได้ทิปมาห้าบาท
Okay.
โหเห็นสาวไหมสามคน นั่งอยู่ <laughs> แจ๋วนะ นี่สาวสาวสาว <laughs> บ้าไปแล้ว ไปครับเดี๋ยวเราไปดูออเดอร์อีกต่อไปเรื่อยๆนะครับคนวันนี้เราจะส่งได้กี่ออเดอร์ครับไป let's go ไปอีกแล้วทุกคนออเดอร์ที่สามนะเฮ้ยออเดอร์ที่สามออเดอร์ที่สี่ ไป let's go ที่เดิมครับออเดอร์ที่สี่ นี่ครับในกระเป๋าของก็อยู่ในกระเป๋าแล้วไป เจอกันที่ร้านทุกคน go ไป let's go โหน่ากินมากเลยทุกคนดู อือหือ เอาเลยเลย <laughs> ขอโทษครับ เลยไปเลย
ใช่กู
<laughs> ขอโทษครับขอโทษ หกสิบสามบาท ประมาณหนึ่งร้อยบาทแล้วครับ สักครู่
นั่นสิหนูก็กลัวว่าจะทักเพราะว่าน้องบอกว่าไม่ได้มาส่งนี่นะ
<laughs>
เดี๋ยวหน้าแตก
อืม
หน้าแตกเลยอ่ะหน้าแตก เปล่าครับผมเข้ามาซื้อของเงี้ยทำไงอ่ะ
<laughs> นี่ครับ ไม่มีครับผม
ค่ะ
สี่สิบสองบาท
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่าส่งถ้ามีค่าส่ง
สามสิบเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่หกสิบ
อุ้ยให้เกินแล้ว
ให้เกินสิบบาทใช่ไหม ไม่ใช่
ให้ค่าเดิน
ขอโทษครับ
จะให้เราก็แล้ว
เหมือนลอยนะทุกคนฮะถอนเงินเกินเฉยอะ อ๋อ โอเคครับ อันนี้ออเดอร์ที่สี่ก็หมดไปครับเดี๋ยวเราไปดูต่อนะครับว่าจะมีออเดอร์ที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปดหรือเปล่า ไป let's go โอเคครับทุกคนไปครับตอนนี้เราก็มาส่งออเดอร์ที่ ที่ห้าหรือเปล่า มีสองออเดอร์นะที่ห้าที่หกนะคน ไป let's go เดินเข้าไปแล้ว ครับ ครับผม ไป ไม่รู้ลูกค้าอยู่ที่ไหนนะเดี๋ยวเราเจอกัน ที่ลูกค้าทุกคน นี่ของที่ส่ง ไป let's go let's go ไว้ตรงไหนครับ
ไปตรงนี้เลยครับไปเลยครับ
นี่ครับผม
ที่สั่งมา เอ่อหลายคนสั่ง รวมๆกัน ไอ้หาคนสวยค่ะ เก็บตังค์ข้าวทีละข้าวเช้า
กับข้าว
สามสิบบาทยังเหลืออีกห้าบาทงบ <laughs> ของร้าน <laughs> มื้อเย็นก็หมดแล้ว
ใช้ไงเหลือห้าบาท
ใช่ ใช่
โอเคนะครับผม
โอ้โหใช้ไงให้เหลือห้าบาท ซื้อ ร้อยเท่าไหร่น่ะ
ร้อย นั่นจะมีบินในเนี่ย นี่หนึ่ง
สาม
หนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาท
โอเค
กลับมาห้าร้อยนะครับ
เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ห้านาทีหนูไม่ได้ดูพี่ไม่ได้ใส่ ฝุ่นพี่ไม่ได้ใส่ ใช่ใช่ เหลือไง โต๊ะไปสองเนาะ
สามร้อยห้าสิบห้าบาทเงินทอนครับ
เออขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
โอ้โห
เรียบร้อยเป็นหนึ่งออเดอร์ครับทุกคน ลุยต่อ ลุยต่อลุยต่อ ไปเดินเรื่อยๆครับทุกคน อ๋อสองออเดอร์จ้า เรียบร้อยแล้วออเดอร์หนึ่ง อีกออเดอร์หนึ่งเดินไปต่อ โอ้ย เป็นอาดิดาสหรือเปล่าดู ล็อบบี้ก่อน นี่ครับผมซีวิชเซเว่นติดตามไว้ กดไลค์กด sub และกดติดตามด้วยนะครับผม โอ้โห ถามพี่ก่อน สั่งของไหมครับ กล้วยกับน้ำราคาเท่าไหร่นี่ โอ้โหเบอร์เสร็จเปียกนะ สามสิบเจ็ดบาทนะทุกคน สามสิบเจ็ดบาทเอาไว้ตรงไหนครับสามสิบเจ็ดครับผม ไว้ตรงไหนครับ นี่ครับ กล้วย ขอบคุณครับ โอเค รับมาเรียบร้อยนะครับคุณ นี่ ไป let's go กลับไปฐานที่เดิมครับเซเว่นไป let's go เราไปดูออเดอร์ต่อต่อไปกันนะทุกคน ไปครับต่อที่ออเดอร์ที่เจ็ดนะทุกคนโอ้โหน้ำหนึ่งแพ็ค เยอะมากไป เนาะ โอเคครับเจอกัน ข้างในนะทุกคน เออหนักมากเลย Let's go โอเคครับถึงแล้วนะครับคน สาม บี บี สวัสดีครับ น้ำเอาไว้ตรงไหนครับ ขอไว้ตรงนี้นะครับ ผม ผมขอบคุณครับ นะครับ โอเคครับสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน ไปไปไปดูออเดอร์ต่อไป let's go โอเคครับทุกคนไปอีกแล้วครับออเดอร์ที่แปดแล้วครับแล้วออเดอร์ที่เก้ากำลังเข้ามานะฟังเสียงดิ โอ้โห มาออเดอร์ที่แปดกำลังจะไปส่งออเดอร์ที่เก้าก็มาอีกแล้ว ลุยลุยลุย ไปครับเจอกัน ข้างบนเด้อทุกคน let's go โอเคครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงแล้วทุกคน โอ้ย หนักเหมือนกันนะเนี่ยของก็เยอะด้วย โอเค เราเจอลูกค้าครับ โอ้ย ตรงข้ามโลตัส ครับ เอาไว้ตรงนี้ เลย ครับขอบคุณครับ โอเคครับผมเรียบร้อยแล้วก็ได้มันนี่มาแล้วนะ โอ้ดูดูนัดดูนัด อืม อยากกินไหมล่ะครับผม อยากกินอยู่นะไม่มีตังค์ครับ ครับไปดูออเดอร์ต่อไปออเดอร์ที่เก้านะ เราไม่ได้ขับรถไปแล้วทุกคน โอเคครับออเดอร์ต่อไปเราต้องขับรถนะทุกคน นี่ ไปเราจะไปส่งกันนะ ก่อนอื่นเราต้องขับรถแล้วก็ใส่หมวกกันน็อกก่อนนะ รถเยอะมากเลยอ่ะกรุงเทพโอ้โห พระเจ้าจอร์จ มิดเดิล ไป เพื่อ ปรับรถก่อน โอเค สวมหมวกกันน็อกด้วยนะ อืม เห็นเงาไหมยังเท่เลยอ่ะ ก็เลย ไป Let's go โอเคครับทุกคน โอเคนะแล้วก็ถึงเรียบร้อยนะคือของลูกค้า นี่ รอลูกค้ามา โอเค ก็จะเป็นเบอร์เซ็ตนะ ดูรอบๆ
อื้อหือ
โอเคครับก็รอลูกค้ามานะทุกคน ของที่เรามาส่ง นี่ ใคร รอลูกค้ามา วันนี้ไม่รู้จะได้กี่ออเดอร์นะครับตอนนี้ก็ได้เก้าออเดอร์แล้ว ส่งไปส่งประมาณสักสิบออเดอร์แล้วมั้ง โอเคเดี๋ยวไว้ รอลูกค้ามารับ โอเคครับคุณลูกค้าก็รับของไปแล้วนะครับไปไว้เจอกันออเดอร์หน้าไป let's go สวัสดีครับโอเคครับตอนนี้ก็เป็นออเดอร์ที่สิบนะทุกคน โอ้ย อ๋อ ครับนี่ก็เป็นออเดอร์ที่สิบนะครับผม โอ้โห วันนี้เราส่งสักประมาณสิบออเดอร์นะครับโอ้โห มันมีมากกว่าสิบออเดอร์นะทุกคนแต่ผมถ่ายแค่สิบออเดอร์พอแล้วไม่ไหวละ แบตกล้องจะหมดแล้วนะ โอเคเดี๋ยวเราไปส่งให้เขาข้างบนครับตึกหอนะทุกคน ไป let's go ไปดูกัน โอเคครับผม ขอบคุณครับ โอเคครับติดหอนะทุกคน โทรหาพี่เขาก่อน เขาอยู่ไหนเอ่ย อ๋อครับผม โอเค ขอโทษด้วยนะครับ
แบบแบบอ่ะเขาเรียกอะไรนะห้องรับรองอ่ะ เขาจะให้เอาโซฟามาโซฟาวางวางสวยเขาจะให้เราไปยืนหน้าร้านอีก
เอาหลอดไหมครับ
เอาเอาเอาครับเอาอันนี้อันนี้ของ
โอ้โหซื้อไปมอเขาได้ต้องให้เซเว่นเขามาส่งเขาบวกค่าส่งด้วยนะ
ไม่บวกนี่แล้วฟรีใช่ไหมนี่มีแถมด้วยเนี่ย
ไม่ไม่ครับ ก็ นี่ครับ
แถมแถมคูปอง
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ Let's go ทุกคนมีงานนะข้างในเดอะมอลล์ดูดิ โหงานใหญ่เลยนะ ไปกลับกันเถอะครับทุกคน มานี่ เดี๋ยวเดี๋ยว เห็นไหม อ๋อรีบขึ้นเนี่ย โอ้รีบขึ้นหมดเลย โอเคครับไว้เจอกัน ปุ้ง <laughs> โอเคครับผมวันนี้ก็เป็นไงกันบ้างครับทุกคน ส่ง Delivery สิบออเดอร์ภายในหนึ่งวันนะครับแต่มันมีมากกว่านี้นะครับ ก็คือแบตมันจะหมดแล้วนะครับคนก็เลยต้องปิดคลิปนะครับ อ่าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับผม เจอกัน อี พี หน้าว่าจะทำอะไรต่อครับนะ Let's go วันนี้ก็อยู่ใน ชุดทำงานนะทุกคนไป Let's go ไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย